ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องสีนวลเมืองยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะมาเฉลยแล้ว สาเหตุที่มาอยู่เชียงตุง1เดือนนะคะ ก็มีใครคิดอะไรไว้บ้างว่าน้องสนมาทำอะไรที่เชียงตุง1เดือน ติ๊กตอก ติ๊กตอก น้องสีนวลมาเรียนทำเล็บนะคะ นี่ทำเล็บแบบนี้เลยนะคะ ก็มาเรียนทำเล็บพร้อมกับต่อขนตานะคะ ก็คือเป็นการเสริมสวยของผู้หญิงนั่นแหละนะคะ ก็คิดมานานแล้วนะคะ ส่วนตัวก็เป็นคนชอบแบบทำเล็บต่อขนตาชอบความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนเลยนะคะ ก็ได้หาที่เรียนเลือกที่ที่จะมาเรียนแล้วก็หาที่อยู่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็ถึงจะลงมานะคะ ก็วันนี้น้องสนมาถึงก็ยังไม่ได้ไปเรียนเนาะ วันนี้ก็เอาอะไรนะเขาเรียกว่ากระเป๋ากับที่นอนอะไรเงี้ยมาไปปูที่นอนไว้เรียบร้อยแล้ว กระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็เอาไปไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปนอนนะคะ เนื่องจากว่าครูที่จะสอนเขายังไม่อยู่เนาะ ก็เลยไม่ได้ไปนอนค่ะ เพราะว่าที่ที่น้องสนไปนอนก็คือเป็นบ้านของคุณนายของคุณครูที่จะสอนทำเล็บ เราก็มานอนที่โรงแรมกันก่อนนะคะ กับน้องจันแรงนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะไปเข้าไปเรียนแล้วก็นอนที่นู่นเลยนะคะ น้องสวนไม่แน่ใจว่าจะมาถึง1เดือนหรือเปล่า เพราะว่าเขาเรียกคอร์สสอนเนาะ เขาจะสอนให้เรา1เดือน แต่ถ้าเราอะประมาณ10กว่าวันหรือ20วันแล้วเราเพียงพอใจว่าเนี่ยเราเรียนแค่นี้ก็พอแล้วเราอยากกลับแล้วนี่ก็คือแล้วแต่เราอยากจะกลับก่อนกำหนด1เดือนก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็น้องสนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่กี่วันนะคะ ก็ต้องดูการเรียนแต่ละวัน น้องสนก็คือเรียนแบบเรียนรู้ไวไหมหรือช้าหรือจะอยู่ถึง1เดือนหรือ12วันหรือ2อาทิตย์หรือ20วันก็แล้วแต่น้องสนตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เรียนอะไรแต่ก็ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น เพราะว่าช่วงนี้ขายของก็ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะมันไม่ใช่ช่วงแบบเทศกาลอะไรเงี้ย ขายของไม่ค่อยได้ก็คือของจะขายดีแค่ช่วงเทศกาลต่างๆ แล้วเราอะต้องการใช้เงินทั้งปี แต่ว่าเราขายของได้แค่เป็นช่วงอะไรเงี้ย มันก็คือไปไม่ได้ ไม่รอด อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลยมาเรียนทำเล็บอีก มาเรียน เขาเรียกอาชีพนะคะ <laughs> จะได้เป็นอาชีพที่ติดตัวเรานะคะ การทำเล็บ ทำขนต่อขนตาอะไรเงี้ย ว่าส่วนตัวก็ไปทำที่ร้านคนอื่นก็เสียตังค์ทุกเดือนอยู่แล้ว ไหนๆก็ชอบก็ไปเรียนมาเลย พรุ่งนี้เข้าไปที่บ้านที่จะไปเรียนก็ต้องไปจ่ายแล้วที่เห็นแลกเงิน เอาเงินบาทไปแลกเงินจัดเยอะๆก็เพราะว่าต้องจ่ายค่าเรียนค่านอนค่าที่นอนค่าห้องค่าบ้าน <laughs> ก็คือไปนอนที่บ้านคุณยายพี่เขา1 เดือน 100,000 จัดนะคะ 100,000 จัดถือว่ามันจะเป็นบ้านโบราณบ้านเหมือนบ้านคุณย่าที่น้องสีนวลกับคุณแม่พักตอนที่คุณแม่มาผ่าตัดไส้ติ่งบ้านแบบนั้นเลยเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้คลิปหน้า ได้ไปจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าที่พักน้องสีนวลกับน้องแสลงเป็นยังไงบ้างแล้วมันจะเป็นอยู่ในคุ้มบ้านเดียวกันล่ะอยู่ในคุ้มบ้านเดียวกัน บ้านที่น้องสนนอนกับบ้านที่น้องสนต้องไปเรียนทำเล็บนี่คือห่างกันประมาณแค่ 4-5 ก้าวก็คือบ้านติดกันเลยหน้าบ้านกับหลังบ้านแบบนี้เลยน้องสนก็เลือกที่จะมาอยู่บ้านนั้นเพราะว่ามันใกล้กันเราไม่จำเป็นต้องไปไปมาๆอะไรเงี้ยแต่ก็น้องสนก็ได้เอารถมาใช้ที่นี่นะคะก็ได้จ้างคนขับรถเขาขับมาให้นะคะเพราะว่าจะได้มีขาไปไปมาๆอะไรอย่างนี้ก็เพราะว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ก็คือ แบบ กลัวมันไม่ค่อยปลอดภัยอะไรอย่างงี้เนาะมอเตอร์ไซค์มันค่อนข้างที่จะเสียวนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยเอาจ้างให้เขาขับรถมาให้เลยนะคะ จะได้มีรถใช้ระหว่างเรียนทำเล็บไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวกอะไรประมาณนี้นี่ ได้จับ <laughs> นอนจับเงินประมาณ1คืนพรุ่งนี้ก็ต้องไปจ่ายค่าเรียนแล้ว ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแค่นั้นนะคะค่าเรียนค่ากินค่าอยู่ ซื้อกินแต่ละมื้อ2คนอีก ก็ในใจก็อยากจะแบบตั้งใจเรียน ให้ทำเป็นไวๆ จะได้กลับไปไวๆนะคะเพราะว่า <laughs> อยู่นี่คือค่าเรียนนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าค่ากินค่าใช้มันค่อนข้างที่จะ เสียเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็รีบไป เปิดร้านนะคะนี่ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้ทำแล้วตื่นเต้นโอเคทุกคนก็ตั้งแต่มาถึงน้องสวนกับน้องแสลงก็คือเนี่ยน้องแสลงนอนปุ๋ยอยู่เลยยังไม่ตื่นเลยนะคะไว้ เดี๋ยวน้องแสลงตื่นแล้วจะไปหาอะไรกินกันนะคะ <laughs> ไว้น้องแสลงตื่นแล้วจะไปหาอะไรกินเดี๋ยวเราไปดูกันว่า น้องสีนวลกับน้องจันแรงจะไปกินอะไรกันนะคะตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย2 วัน 2 คืนแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย ตกหนักมากทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่า น้าหลานสองคนจะไปกินอะไรกันมื้อค่ำวันนี้ <laughs> นี่ปลุกตื่นเลยต้องไป หาอะไรกินแล้ว อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่มาเชียงตุงแล้วแบบเอารถมา ใช้ขับคนเดียวนะคะ <laughs> ไม่เคยเลย อันนี้คือครั้งแรก ครั้งแรกเลยจริงๆ น้องสีนวลกับน้องจันแรงก็มาพักที่โรงแรมสามยอด เหมือนเคยดูฝนตก อู้ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยจ้า โอ้ รถแต่ละคนน้องสนว่าน้องสนรถน้องสนมันหนักแล้วนะ นี่ ระหว่างทางมานี่คือฝนตกไง โอ้ลืมเปิดล็อก ระหว่างทางมานี่คือฝนตกเราก็แบบนึกว่า รถมีแค่รถเรา โอ้ ไปค่ะทุกคน ไปกินฮอตพอตกันนะคะ มื้อเย็นนี้ มาถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ ร้านประจำน้องสีนวล จะเป็นมาล่านะคะ ฝนตกก็ต้องกินมาล่า กินอะไรร้อนๆ อุ่นๆร้อนๆ ก็จะมาเลือกเมนูจะเลี้ยงเข้าทางเธอเลยนะเนี่ยมีหนังสือจีนด้วย น้องสีนวลอ่านได้พม่านะคะน้องสีนวลอ่านจีนนะคะ แล้วก็จะมีอังกฤษด้วยนี่ค่ะ มีให้เลือกหลายภาษานะคะ ควรมากินวันนี้คนเยอะ เพราะว่ามันฝนตกหนักอากาศมันนั่นไง นี่น้องแสดงเลือกเป็นน้ำซุปมาล่า น้องสีนวลเลือกเป็นน้ำใส เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยดีกว่า โอ้ อันนี้เป็นเนื้อไก่ อ๋อเนื้อ
เนื้อหมู
อันนี้เอาสามจานกันเนาะเอาสามจานเนี่ย หมูสามชั้น
เป็นกุ้ง 鱿鱼เป็นบีฟปลาหมึก
เนื้อหยี
猪神猪耳猪肚猪腰。
เอาแอมหมูก็คือเห็ดเข็มทองนะคะ วัตตาลงยา วัตตาลง สั่งแล้วนะคะ สั่งแล้วก็ไปทำน้ำจิ้ม เออใช่ เอออันนี้แหละ ต้องเอาในนี้ลืมไป แกะให้น้าหน่อย ร้านนี้พี่ทิพย์เป็นคนพามากินครั้งแรกนะคะ มันจะเป็นออกแนวจีนๆอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องสนชอบแค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะชอบอันนี้แค่อย่างเดียว นอกจากอย่างเนี้ยทำเป็นก็ทำเลยอยากได้แบบไหน นะคะ นี่ อันนี้ถั่วพู ปรุงแบบเหมือนคนจีนอะ นี่ เครื่องดื่ม น้ำอะไร มาเสิร์ฟแล้วผักต่างๆ นานา กินเต็มที่ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ <laughs> นี่ทุกคน ถั่วงอกชอบมากเลย แล้วก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อสไลด์ ว้าว น่ากินมาก นี่น้องสวยเอาน้ำใส น้ำใสค่ะ ของน้องจันแรงเป็นน้ำข้นนะคะ อันนี้น้ำซุปเติมได้ เวลาถ้ามันแห้งก็คือให้พนักงานมาเติม วาย สุดยอด very good ไปเลย กินอะไร ร้อนๆต้องมีครกนะคะ น่ากินมาก ดูสิทุกคน น้ำใส ชอบน้ำใสค่ะ เดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้ม อร่อยอร่อย หมูจุ่มลงไปเลยจ้า แป๊บเดียว อู้ทุกคน แสงมันสะท้อนเยอะมากเลยอะ ทำยังไงดี ยกมือ อุ้ย เดี๋ยวพนักงานก็มาถามว่า เอาอะไรอีกไหม มีอะไรหรือเปล่า ไม่โทษ อร่อยมาก ไม่ทันกินก็รู้แล้ว แค่ได้กินก็รู้แล้วว่าอร่อย อร่อยไหมเนี่ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว มาเชียงตุงนี่น้ำหนักจะขึ้นกี่โล ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคน กินข้าวโพดแล้วนึกถึงข้าวโพดที่เลี้ยงเตียนเราไปกินที่ไทยเมื่อ ไปซื้อที่เซเว่นมาน้ำหวานมาก อันนี้ไม่เหมือนกัน <laughs> มันเทียบกันไม่ติดเลยนะคะ ก็กินอิ่มแล้ว กำลังจะเช็คบิลเดี๋ยวเรามาดูว่ามื้อเย็นวันนี้กินกันแค่2คนหมดไปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่กินแบบนี้กันทุกวันนะคะ ก็นานๆกินทีนะ อันนี้ก็คือเพิ่งมากันอะไรเงี้ยก็จัดไปก่อนนะคะ พออยู่ไปนานๆก็ ประหยัดประหยัดไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ <laughs> อันนี้คืออดอยากมานะคะ ก็เลยจัดเต็มที่เลยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาดูบิลกันว่า มื้อนี้หมดเท่าไหร่นะคะ งาเตางาทอง 55,000 55,000 1 2 3 4 5 55,000 ไม่ถึง500 บาท ก็คือ ถ้าไม่ถึง100 หยวน ไม่ถึง500 บาท กินกัน2คนนะคะ เครื่องดื่มโค้กอะไรอย่างเงี้ย น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ไม่รวมนะ มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์มันเป็น ที่ตามราคา ฮอตพอต ฮอตพอตนะคะ ฮอตพอต ก็ 55,000 ตกอยู่เท่าไหร่ 100 หยวนนี่อยู่ที่ 69,000ไง ไม่ถึง100 หยวน อิ่มเลย ทุกคนก็อิ่มแล้วมื้อนี้กลับไปนอนสบายๆได้ พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อของกินเล็กๆน้อยๆ แล้วก็น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปตุนไว้ที่ห้อง ขี้เกียจออกมาซื้อ ก็จะซื้อไปอะไรที่จำเป็นแล้วก็ของกินเวลาตอนค่ำกลัวหิวตอนดึกกลัวหิวอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไปไว้เผื่อไว้หิวกลางดึกโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ